หากใครกำลังมองหารูปแบบการเรียนรู้ที่มีความสนุกสนานนะครับ เป็นรูปแบบเกมเนี่ย คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ChampPPTX นะครับ วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่ใช้งานบนเว็บเบราว์เซอร์ได้ มีความสนุกสนานอยู่ด้วยนะครับ แอปตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Quick Draw นะครับ สามารถ search ได้เลยนะครับว่า Quick Draw นะครับ QuickDraw นะครับ ตัวนี้เลย Quick Draw นะครับ เป็นออนไลน์แอปสามารถใช้บนออนไลน์ได้นะครับ ตัวนี้เลย quickdraw.withgoogle.com เนี่ยเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะเจอโลโก้นี้นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า Let's Draw ด้านล่างตัวนี้สามารถกดได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน พอกดเสร็จเนี่ยก็จะขึ้นมาว่าให้เราวาดรูปอะไรภายในเวลา 20 วิ โดยที่จะมี AI หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยคอยทาย เดี๋ยวไปดูกันครับ แครอทนะครับ แครอทแครอทนะครับ เห็นไหม โอ้ I know it's carrot นะครับ แสดงว่าทายถูกแล้ว ต่อไป duck นะครับ duck เป็ด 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 Oh I know it's duck นะครับ ทายถูกแล้ว โอเค อันนี้ headphone นะครับ หูฟัง หูฟัง หูฟังนะครับ วาดสองข้างก่อนนะครับ ต่อไป sheep นะครับ sheep แกะ แกะนะครับ แกะ อันนี้หน้านะครับ แกะกำลังยิ้มอยู่นะครับ พอดี <laughs> มันจะเหมือนลิงมากกว่านะครับ เดี๋ยว โอเค อันนี้ตัวนะครับ โมนาลิซานะครับหมีนะครับ เริ่มทายไปเรื่อยๆแล้วนะครับ <laughs> ต่อไป stove นะครับ stove ถ้าจำไม่ผิดเป็นเตาใช่ไหมครับ เตานะ stove นะครับ เราจะวาด ต่อไปนะครับ โลกนะครับ Earth เลยนะครับ Earth โลกนะครับ เดี๋ยวดูกันว่า ถูกไหมนะครับ กลมๆก่อนครับ มากลมๆก่อน มีวงกลม มีมหาสมุทรด้วยนะครับ เดี๋ยว ทวีปครับ ทวีป ทวีป โอเค I know it's Earth นะครับ ถูกต้อง Stop ไม่ถูกนะครับ ไม่เป็นไรแกะก็ไม่ถูกนะครับ ก็ประมาณนี้ คือเขาจะมีสรุปให้ตอนท้ายว่าเราวาดอะไรแล้ว AI เนี่ยหรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยทายถูกบ้างนะครับ โดยที่เราจะได้ฝึกในแง่ของคำศัพท์ด้วย คำไหนเราไม่รู้เนี่ย เราก็สามารถไปหาคำแปลได้ถูกไหมครับ มันจะเพิ่มเติมเรื่องความสนุกความน่าสนใจเข้าไปในบทเรียนนะครับ ในแง่ของคำศัพท์เนี่ย ถ้าเกิดมีความสนุกความอะไรเข้ามาแล้วเนี่ย การเรียนรู้มันก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น วันนี้ก็ฝาก Quick Draw ไว้ด้วย เผื่อว่าสามารถนำไปใช้ในคลาสนะครับนำไปเพิ่มสีสันเพิ่มความสนุกได้ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ